สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ปุ๊กเจอ map map หนึ่งนะคะ map นี้ชื่อว่า My Ghost Story เออ ตอนเข้าไปพี่ปุ๊กไม่รู้ไงว่าคนสร้างเป็นคนไทย จนกระทั่งพี่ปุ๊กเข้าไปแล้วได้เจอภาษาไทยก็เลยอ๋ออันนี้คนไทยสร้างนี่เอง เราไปดูกัน ยินดีต้อนรับสู่ My Ghost Story at School ก็คือว่าคนคนที่สร้างคนนี้เขาเล่าจากเรื่องจริงของเขาที่เขาเจอผีที่โรงเรียน เออดังนั้นนะคะเราจะเข้าไปดูนะคะ ตอนแรกเนี่ยดูข้างนอกเนี่ยเราจะไม่รู้นะคะว่าคนสร้างเนี่ยเขาเป็นคนไทย แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายนี้บอกว่าให้ระวังนะคะ อันนี้ก็คือ welcome นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ beware แปลว่าระวังนะคะ เราเข้าไป อ้าว หัวติด <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ได้ นี่ไง ตรงนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยนะคะว่าคุณอยากฟังเรื่องนี้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งภาษาไทยนี่ก็จะแบบกรุณาดูตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์ จะเป็นตัวแสดงให้เห็นภาพในเหตุการณ์นั้น อันนี้ก็คือคนไทย ส่วนภาษาอังกฤษก็โอเค อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะเข้าไปดูในเวอร์ชันไทยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะบอกก่อนเลยว่าในเรื่องเรื่องนี้อ่ะมันมีตัวละครอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือครูคนคุณครูเสื้อดำคนนี้คือคุณครูนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผมก็คือคนที่เขาสร้างนี่เอง เขาชื่อว่าโช นี่ผมเอง อันนี้คือตัวโชใช่ป่ะ อันนี้คือคุณคุณครู โอเค แล้วคนนี้ก็คือกาดก็คือรปภนั่นเอง นี่คือรปภ เออกาดรปภหรือยาม เออเนี่ยยาม แล้วก็คนนี้นะคะ เขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าใคร แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นวิญญาณ เออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใคร เฮ้ยแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร เรื่องนี้คือเรื่องจริงของผม โปรดขี่จักรยานในการอ่านด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณ เอ้ยไม่ใช่ วิจารณญาณในการอ่านด้วยนะคะ ก็คือ เออ จะเชื่อหรือเปล่าก็แล้วแต่นะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะทุกคน ต่อไปนะคะ เขาแบ่งเป็นสอง part นะคะ ก็คือ part ภาษาอังกฤษแล้วก็ part ภาษาไทย แต่ว่าภาษาอังกฤษคงยังไม่ได้สร้างอ่ะ เออ เพราะว่าประตูเขาล็อกอ่ะ เข้าไม่ได้ เออ ยังไงเราก็เข้าไปฟังเรื่องราวภาษาไทยกันอยู่แล้วนะ โอเค งั้นเราเข้าไปในเรื่องผีของคนที่ชื่อโชกัน เข้ามานะ วันนั้นเป็นวันวิทยาศาสตร์ แล้ว แล้วยังไง แล้วผมต้องมาจัดงานที่โรงเรียนแต่เช้า โอเค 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 แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ด้วยบ้านที่อยู่ห่างไกลจากโรงเรียน เลยได้นอนที่โรงเรียนเป็นการพิเศษหนึ่งคืน อ๋อ คือโชเนี่ยเขาอยู่ไกลมากเขาก็เลยคืนนี้เขาก็เลยต้องนอนที่โรงเรียนเพราะว่าเขาต้องจัดงานแต่เช้านั่นเองแล้วไงต่อณหอประชุมโอเคหอประชุมทางนี้นะทางนี้ใช่ไหมโอเคคนนี้นี่โชใช่ปะโต๊ะรกจังเลยครับอันนี้คุณครูมาเก็บโต๊ะแล้วเตรียมตัวนอนนะนักเรียนเอ้าแล้วมีโชว์อยู่คนเดียวเหรองั้นโชว์ก็ต้องเก็บโต๊ะคนเดียวอะสิอ่ะอ่ะเราไปต่อเราไปต่อวันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะเล่าแบบเห็นตัวละครพี่ปุ๊กด้วยนะคะอ่ะสิบถึงสิบห้านาทีต่อมางั้นโชว์เขาก็คงจะเก็บโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงโล่งเลยนะคะตอนนี้ก็คือห้องนี้ก็คือเก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการปูเตียงด้วยนะสงสัยครูเนี่ยจะนอนเป็นเพื่อนโชว์ด้วยคืนนี้อ้าวได้เวลานอนแล้วนะนักเรียนครับครับโอเคครูจะนอนเป็นเพื่อนโชว์ด้วยคืนนี้อันนี้ที่หอประชุมนะโอเคครูก็จะนอนแล้วเนี่ยแต่นักเรียนบอกว่าครูครับผมยังไม่ง่วงผมยังไม่ง่วงเลยครูก็โอเคถ้าไม่ง่วงเดี๋ยวครูจะพาไปเตะบอลละกันนะอ่ะโอเคโอเคครูพาไปเตะบอลนะเพราะนักเรียนยังไม่ง่วงอ่ะต่อต่อต่อณสนามกีฬาณสนามกีฬาอ๋อครูพานักเรียนมาเตะบอลนี่ไงแต่ครูไม่เตะเหรอครูไม่เตะโชว์ก็เตะบอลอยู่คนเดียวโอ้โอเคโอเคจะได้เหนื่อยๆนะแล้วก็จะได้นอนหลับสนิทตอนนี้นะคะโชว์ก็เตะบอลอยู่คนเดียวครูก็มาเฝ้าโชว์ในขณะนั้นที่นักเรียนกำลังเตะบอลอยู่จู่ๆก็มีกาดมามาทำอะไรกันตรงนี้กลับไปได้แล้วครับครูก็บอกว่าอ๋อพรุ่งนี้นักเรียนคนนี้อ่ะต้องมาจัดงานวิทยาศาสตร์แต่เช้าก็เลยให้นอนที่นี่ละสิอ๋อกาดเขาก็มาถามไงว่าทำไมไม่กลับบ้านมันมืดแล้วครูเขาก็เลยมาอธิบายให้ว่าเด็กคนนี้ต้องจัดงานวิทยาศาสตร์แต่เช้าด้วยบ้านของนักเรียนอยู่ไกลเลยได้มานอนที่โรงเรียนค่ะแต่ตอนนี้ก็คือนักเรียนนอนไม่หลับก็เลยให้นักเรียนมาเตะบอลนั่นเองยามก็เลยบอกว่าเอองั้นคืนนี้ยามจะไปนอนด้วยนะอ๋อเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนะคะเพราะว่ามีแค่เด็กกับคุณครูผู้หญิงใช่ไหมยามก็เลยต้องมาเฝ้าด้วยนะคะมาดูแลทั้งสองคนโอเคช่วงกลางดึกไม่ก็ตีสองตีสามไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูคือโชว์นักเรียนก็ไม่แน่ใจไงว่าตอนนั้นมันกี่โมงแต่ว่ามันก็ดึกแล้วอะตีสองตีสามทำไมยังไม่นอนอีกอ๋อคนอื่นเขานอนกันหมดแล้วนี่ไงยามเขามานอนด้วยนะคะมานอนขวางตรงนี้เลยและนี่ก็คือคุณครูส่วนโช นี่คือโชนะคะโชก็บอกว่าปวดฉี่จังไปฉี่ดีกว่ากี่โมงแล้วก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันดึกมากไม่อยากจะกวนคุณครูกับยามเราก็ไปฉี่คนเดียวก็ได้เพราะว่าเรารู้จักห้องน้ำอยู่ด้วยความที่ตอนเด็กไม่ชอบเดินเล่นที่โรงเรียนเลยรู้จุดห้องน้ำเพียงแค่ที่เดียวก็คือที่ที่เข้าประจำอยู่แล้วโอเคพอโชเดินมาที่ห้องน้ำอ้าวประตูมันล็อกเหรอเนี่ย ที่ห้องน้ำประตูล็อก เฮ้ย ปวดฉี่ ทำยังไงดีเนี่ย แล้วจะทำยังไง จะเข้ายังไง อ๋อ อั้นเอา กลับไปนอนต่อละกัน โอเค <laughs> ไม่ฉี่ก็ได้ โอเค โอเค โอ้ น่าสงสารโชจังเลย หลังจากนั้นโชก็กลับไปที่หอประชุมเพื่อที่จะไปนอนต่อ แต่ทันใดนั้นโชก็มองไปที่ยาม แล้วก็เห็นกุญแจ เฮ้ย นั่นกุญแจนี่นะ สงสัยจะเป็นกุญแจห้องน้ำ แล้วโชรู้ได้ไงวะ ว่านี่คือกุญแจห้องน้ำ <laughs> โอเค แล้วโชก็แอบจิกกุญแจไปแน่ๆเลย ใช่ไหม นั่นไง โชก็จิกกุญแจยามเพื่อที่จะมาไขประตู เข้าห้องน้ำ เฮ้ย มีอะไรอยู่ในห้องน้ำนี้หรือเปล่า อ๋อ ได้สักที ได้สักที นี่โชยังไม่เข้าไปนะ แต่เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะเข้าไปดูให้ว่าข้างในมีอะไร ฮึบ เฮ้ย แง้มแง้ม ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มีที่ฉี่ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่มีอะไรนี่ ห้องน้ำเปล่า เข้ามาได้ เข้ามาได้ <laughs> เข้ามาได้เลย ไม่มีอะไรจ้ะ แล้วก็โชก็ได้เข้าไปในห้องน้ำแล้ว เข้าไปฉี่เรียบร้อย กำลังจะฉี่อยู่เลย โอเค เราจะไม่กวน เข้าห้องต่อไปดีกว่า หลังจากนั้นนะคะ โชก็กลับมาล็อกประตูห้องน้ำดังเดิมนะคะ เพื่อที่จะเอากุญแจไปคืนยามนั่นเอง โอเค ขณะที่เดินกลับหอประชุม ก็เจอแมวตัวหนึ่งอยู่หน้าห้องเก็บของเก่า ด้วยความที่ตอนเด็กๆชอบแมวก็เลยเดินเข้าไปหา ปัจจุบันห้องเก็บของนั้นถูกสร้างเป็นสระว่ายน้ำแล้ว โอเค แต่ว่าณตอนนี้คือยังเป็นห้องเก็บของเก่าอยู่นะ แต่ปัจจุบันเป็นสระว่ายน้ำแล้วนะ โอเค เข้าใจ หลังจากเดินไปลูบหัวแมวเสร็จ จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เฮ้ย ตอนนั้นมันตีสองตีสามนะ จะมีใครมาร้องไห้ เฮ้ย ผมเลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูที่ห้องเก็บของ เฮ้ย นี่ไง แล้วโชก็เข้าไปที่ห้องเก็บของ จากนั้นเขาก็มองไปที่มุมห้อง แล้วก็เจอใครก็ไม่รู้ ร้องไห้อยู่ แย่แล้ว มันต้องไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเลย พี่ปุ๊กว่ามันก็ไม่น่าจะใช่คนนะ ไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่แน่ๆ นั่นมันไม่ใช่คนแล้ว ใช่ พี่ปุ๊กก็ว่าไม่ใช่คน มันคือผี ไม่ก็วิญญาณแน่ๆ ผมวิ่งสุดแรงเพื่อไปบอกกับยาม ยาม ผมเจอใครไม่รู้ ยืนร้องไห้อะ ผีหรือเปล่าครับ ยามก็ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ เจอตรงไหนเหรอครับ เออ ตรงห้องเก็บของเก่าอะครับ ชิบหายละ งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวยามเล่าให้ฟังนะ คืนนี้นอนก่อน วันนี้ยังไม่พูดอะไร เดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ วันต่อมายามได้เล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้ผมฟัง คำต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพูดของยามที่เล่าเรื่องบางอย่างให้ผมฟัง เมื่อนานมาแล้ว ครูคนหนึ่งได้สั่งให้นักเรียน ครูได้บอกว่า นักเรียนถ้าทำงานไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน ด้วยความกลัวและเป็นเด็กออทิสติก ก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ก็เลยทำตามที่ครูบอกแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านจนกว่าการบ้านจะเสร็จ แต่เขาก็ทำไม่เสร็จสักทีนะสิ สุดท้าย นักเรียนก็ทนไม่ไหว ทำไม่เสร็จสักทีกลับบ้านก็ไม่ได้ เลยทำการ ผูกคอตาย ในห้องเก็บของ โอ้แล้วฉันก็ตายตาม <laughs> โอเค แล้วเรื่องราวของผีในห้องเก็บของ ก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละน้องๆ โอ้ และนี่ก็คือเรื่องราวจริงๆนะคะ ของนักเรียนที่ชื่อว่าโชนะคะ คนที่สร้างแมปนี้นะคะ เขาก็มาเล่าให้เราฟังนั่นเอง โอเค ดีจังเลย ถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนที่สามารถเล่าประสบการณ์ผีให้พี่ปุ๊กฟังแบบนี้ได้นะคะ สร้างแมปแล้วก็ส่งแมปมาให้พี่ปุ๊กได้นะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กเล่าให้ฟังนะ ให้น้องๆคนอื่นฟัง เออ ให้เพื่อนๆฟังว่าฉันไปเจอผีมายังไงนะคะ ถ้าเกิดใครสร้างแมปเป็นนะ ก็ส่งลิงก์มาให้พี่ปุ๊กนะ แล้วเรื่องราวของผีในห้องเก็บของก็เป็นอย่างนี้อะค่ะ ทุกคนถ้าเกิดชอบเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาในแมปนี้นะคะ มาดูกันได้ เดี๋ยวพี่ปุ๊กทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เรื่องนี้น่ากลัวไหม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่ปุ๊กด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย